กราบนมัสการครับพระอาจารย์เตี้ยกราบนมัสการคร
กราบเจริญพรเจริญพั
บ
ร
สาธุสาธุครับ โอ้ยอาจารย์งวดที่ผ่านมาคือขาลอยครับแต่อาจารย์
<laughs> มัน
81 แม้มา82ได้จังไดครับ
อะไร ยังว่าโอ้ยยอม มันมา ขึ้นไปได้จังไดบุนี่
มันขึ้นมาแต้มหนึ่งอาจารย์
มันก็เลย อันนี้ที่ มันยาก นำหมด เพราะว่า มันไม่หมด กินเหล้าเว้า อยู่นี่มันก็เลยกลายเป็น ก็เลยว่า มันน่ะนี่บ่นี่
หมดกินเหล้าบ่
หมดทำงานอยู่นี่ล่ะ
ครับ หมดทำงานเฮ็ดอันศาลาอยู่นี่บ่เฮ็ดกุฏบ่ครับ
ถ้ากินเหล้าเราเพี้ยนโลดเลย
โอ้เพิ่นเว้ากันแนวใดล่ะ
โอ้ยคน มันเว้า
ก็แนวคนกินเหล้าเนาะ
บ่ฮู้ พอได้เจ้าไปพุ่นถ้าบ่ถือ ไม่ทับหำได้ปะปะเอา
ครับ
คือเว้าจังซ่านวะเว้ากับพากับเจ้าคือเว้าจังซี่วะ
ครับ ครับอุสาธุแม่นอยู่ครับ
ก็เลยบอกว่าถ้าบ่นับถือหมดเจ้าก็บ่ต้อง เว้าแนวนี้ว่า
ครับ
ถ้าบ่นับถืออาตมาก็บ่ต้องเว้าแนวนี้มันบ่ เฮ็ดให้เลขมันเขียน
ครับ
เมื่อเจ้าเว้าแนวนี้มันก็เขียนแล้วเว้า
ครับ
ห่วย ว่าเจ้าโตไปนี่เศร้าด้วยว่าถ้าบ่นับถืออาตมาก็อยู่ซื่อๆไปเลย
ครับ ครับบ่มักเลขก็บ่ต้องไปเว้าให้มันคลาดเคลื่อนเนาะครับเนาะ
บ่ต้องไปเว้าเพราะว่าอีกอย่างหนึ่งอาตมาก็บ่แม่นว่าอันนี้
ครับ อืม
ขน้อยเว้าหยอกหยอกมันบ่ได้เป็นตาหยอกได้
ครับ
อาตมาเป็นพระเด้ว่า
ครับ
ถ้าบ่อันก็ยากเคือนี่ ก็เลยบอกหมู่เพิ่นอยู่ว่า อันนี้ถ้าบ่อันนี้ก็อย่าเสียนี่ ว่า
เอาครับผมเนาะ
เอาขน้อยสิเซาเว้าดอกว่า
อุสาธุสาธุเพิ่น
บัดกินเหล้าเราก็ยังเว้าอยู่
ก็สิเมานั่นแน่นั่นน่ะเนาะครับ
โอ้ยเมาเมา
เนาะ
เมา
เอาก็บ่ว่าเพิ่นดอกเนาะครับเนาะ
ก็บ่ว่าดอกแต่ทางอย่าสิมาเว้าแน่นาน
ครับเอาก็ อืมแม่นอยู่ครับแม่นอยู่
เรื่องเทียแขกไปไทยมาเพิ่นอยู่
ครับ
เพิ่นได้ยินเพิ่นสิว่าจังไดว่า
ครับ
ใครตัวหมดเจ้าไปมันจะค่อยพากันเว้า
โอ้ครับผม
ก็เลยโอ้ยว่าเศร้าๆว่า ถ้าผิดแนวนี้หมดเจ้าบ่เจริญจักเทื่อดอกวัดเจ้าว่า
ครับ
วัดบ้านเจ้าบ่เจริญจักเทื่อดอกเลยว่า
ครับ
ก็เลยบอกมันว่าที่จังไดก็บ่นี่ดอกถ้าหมดเจ้าปากแนวนี้ว่า
ครับเอาบาดนี้เพิ่นก็สิบ่ปากแล้วล่ะเนาะครับเนาะ
เว้าบ่
FC เนาะ เพิ่นก็ขอโทษแล้วเพิ่นเมาเหล้าครับบ่เป็นหยังเนาะอาจารย์เนาะ
แม่นเด้อ
อัน เดี๋ยวอาจารย์อันเว้าเรื่องอิหยังเกาะไผก็มาบอกมาอิหยังน่ะ
ฮะ
กุมารทองมาแต่ไสก่อนนะ
โอ้ยเพิ่นเอามาในบ้านนี่ล่ะเพิ่นว่าอันนี้ มันไปกวนลูกเพิ่นแล้วเพิ่นก็จะเพิ่นสิถือศาสนาอื่นเพิ่นเลยขนของมาไว้นี่
เอาขนหยังล่ะครับ
อุ้ยหลาย คือของ ตั้งแต่วัยรุ่นเขาพุ่นละ
โอ้
ตั้งแต่เขาเป็นวัยรุ่นนะ
โอ้ครับ
พ่อแม่เขาว่าถือศาสนาพุทธแต่นี่เขาไปถือศาสนาคริสต์นำเมีย
ศาสนาฝรั่งเนาะ
เขาก็เลยขนตัวหมวดของศาสนาพุทธนี่มาไว้นี่
<chuckles> อืม
ก็เลยบอกกับเจ้าว่าไปหยังล่ะคือบ่เอาเขาไปไว้ในบ้าน บ่ผมบ่ไว้ใจในบ้านว่าซั่นเอา
โอ้ครับไว้ใจพระอาจารย์เตี้ยของเราเด้อสาธุสาธุ
ก็เลยเพิ่นก็เอามาไว้นี่ล่ะเอามาไว้นี่ก็มาไว้นี่ว่ะ บ่เป็นหยังดอกลางเทื่อผมปาเมียเพิ่นว่า
ครับ
ปาเมียผมสิเอามาเอาคืน โอ้มึงยังสิคิดปาอยู่บ่ลูกเต้าก็มีนำกัน
โอ้ครับ
<laughs> ตั้งสองตั้งสามว่ะ
เพิ่นเอาอิหยังก่อครับมาไว้
อุ้ยหลายอย่าง
กุมารทองนั่นบ่ที่ว่าพระอาจารย์ว่านั่นบ่
กุมารทอง มีกุมารทองอยู่2ตัว
ครับ
แล้วก็หมวด อันนี้นี่ละหมวดพาหมวดหยังเพิ่นนี่ละ
อืมกุมารทองมันชื่อหยังอาจารย์
ฮะ อาตมาบ่ได้ตั้งชื่อให้มันแหละ
บ่
เอิ้นแต่กุมารดำ พายดำเอาติคือเจ้าตั้งอันติ
ไพดำ
พายดำ ท่อนติ เอิ้นมัน
มันโตสีดำบ่อาจารย์
สีดำ
มันโตสีดำกับกุมารดำ ไพดำ
แล้วก็ หมวดอันอิหยังก็เขาเอิ้นลักจุ่มบ่
ลักยมโอ้
ที่ว่าอยู่ในกวดนะ
ครับลูกกอกลักยม
แต่ 4-5 กวดเพิ่นมาแล้วมาไว้โอ้ยจะเป็นมึงคักเนาะมึงเลี้ยงจังไดของมึงวะ
ครับอืม
เลยถามมันว่ามึงเลี้ยงจังไดของหมดสู โอ้ยก็ย้อนผมเลี้ยงตัวนี้ล่ะจะค่อยอัน ผมจะค่อย ค้าขายได้แน่
โอ้ครับ
แต่นี่มึงไปเปลี่ยนศาสนามึงสิค้าขายดีบ่ล่ะวะ จักแล้วไปเปลี่ยนนำเมีย
ครับ
เมียก็เจ้าศาสนาคริสต์ก็เจ้าเลยเปลี่ยนนำเมียก็เจ้า
ครับโอ้ ครับๆๆเอาบ่เป็นหยังเนาะครับเนาะ
ว่าบ่เป็น
ว่าบ่เป็นเนาะเพิ่นไปแนวเพิ่นฮักเมียเพิ่น
ก็นี่ละ
<chuckles>
เอิ้นมันลงมา มันให้และล่ะ แต่มันสิแม่นบ่แม่นก็จะค่อยว่ากันอีกเทื่อนึง
ครับครับผมบ่เป็นหยังครับ
สิเขียนให้ซื่อๆเพราะว่าเพิ่นให้มาไอ้เสือ2ตัวนั่นให้มา
ครับผม กุมารสองตัวนี่เสือสองตัวนี่
ก็นี่ละบักนี่ละ
โอ้เสือสองตัว
แต่มันสิแม่นบ่เท่านั้นล่ะคืออาตมาก็บ่ฮู้คือกันเนาะ
อืม
แต่ก็ ผู้เพิ่นนี่ล่ะเพิ่นให้มาเท่านี้ล่ะแต่ตัวนี้เพิ่นวงกลมไว้ เพิ่นวงกลมไว้ของเพิ่น
โอ้ 299นี่
เพิ่นวงกลมไว้ไดเพิ่นวงกลมเองไดวางหัน
ครับ เสือสองตัวนี่ อืมพระอาจารย์นั่งซองเบิ่งบ่ครับนี่
นั่งซองวางหันนั่งเอื้อนมันลงมาว่า
เออเห็นอยู่เห็นอยู่ว่าหั้นเห็นอาจารย์นั่งซองอยู่เนาะแต่หั้นบ่ได้ถ่ายให้
นี่ล่ะ
FC เบิ่งครับ
เพิ่นให้นี่ล่ะเพิ่นให้เท่านี้ล่ะเพิ่นก็เลย ให้เท่านี้ล่ะ แต่ก็ลองเบิ่งลองพิจารณาเบิ่งแล้วก็เบิ่ง ใกล้ๆมือจะค่อยว่ากันใหม่
ครับ
ใกล้ๆมือกัน โค้งสุดท้าย
อัน ตัวนี้เอาอันซื้อบักเสือ2ตัวโลดเนาะครับเนาะ
บักไพ่ดำกับไพ่เงินนี่ล่ะ
ไพ่ดำไพ่เงินเสือ2ตัวสายา
เสือสองตัวนี่ล่ะ
ตอนนั้นโต เผาผู้หัวโลนนั่นเฝ้าผู้หัวโลนนั่นเสือใหญ่
เสือดำเนี่ยเสือใหญ่หมดเลย
เสือใหญ่กุมารดำ อ้อแน่นอนคักเนาะ FC <laughs> ก็ซื้อนี่สุดยอดครับ
กุมารทองกุมาร ดำ บ่แม่นแล้วแต่มา ตั้งชื่อเองได้ เสือใหญ่นี่
บ่
ผู้อยู่มุกดาหารตั้ง
อืม
อาจารย์ปีศาเป็นผู้ตั้ง
ครับ
หมอผีอยู่มุกดาหารอยู่วัดดานคุ้มคำ ตั้ง
ครับ
เพิ่น ขึ้นไปนอนมันไปกวนเพิ่นไปดึงขาดึงแขน
อืมอันนี้
โอ้หมอนี่ว่าเพิ่นว่า
อันนี้ตัวกุมารทองตัวสีดำๆนี่บ่าวแอมเราทงสิตั้งฉายาให้เอาไพ่ดำเนาะพระอาจารย์เนาะ
ไพ่ดำ
ไพ่ดำครับ เพราะมันตัวสีดำเด้เนาะ
แต่ก็
อืมแน่นอนแน่นอนครับ
นี่ล่ะเพิ่นให้มาตรงนี้ล่ะ
นี่ละ
เพิ่นวงกลมไว้
เดี๋ยวผมจะให้ FC เบิ่งก่อนครับ
เพิ่นวงกลมไว้
นี่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่ล่ะ
เลข3ตัว 299 299เลขล่าง17ครับ
นี่ล่ะ
แต่อย่าลืมเลขเก้านี่หมุนขึ้นเป็นเลข6นำเนาะพระอาจารย์เนาะ
หมุนขึ้นเป็นเลข6นำ
ครับหมุนขึ้นเป็นเลข6นำจักหน่อย
เพราะว่าใครอยาก
คันถ้ามักตรงๆกับ299ครับงวดวันที่1กันยายน
นี่ล่ะ
พศ 2566นี่เนาะครับเนาะ ขอให้มีโชคใหญ่กับพระอาจารย์เตี้ยของเฮาครับมีหยังเพิ่มเติมอีกครับพระอาจารย์
เอา บ่มีแล้ว
บ่มีก็มีซ้ำนี่เนาะครับเนาะ
เอามีเท่านี้แล้ว
อุยสาธุสาธุครับกราบลาครับพระอาจารย์
เอา
กราบลาค่ะ พระอาจารย์กราบัลาค่ะ
คร บสาธุสาธุครับ ครับผมนี่เด้อครับตัวเลขของพระอาจารย์เตี้ยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ เป็นตัวเลข
ใกล้ๆมืออันนี้ผู้ละเจ้าค่อยสิ
ครับ
เอาให้ไหมเอาให้คักๆมือบางหันมันพลาดแล้วตอนนี้เอาบ่ให้มันพลาด
ครับครับ เอาคักๆเนาะ อันนี้คือ ครับ อันนี้เอาไปเสี่ยงก่อนเนาะพระอาจารย์เนาะ
เอาไปเสี่ยงมันก่อน
299กับ17ครับท่านผู้ชมเนาะ งวดวันที่1กันยายนพศ2566ครับสำหรับคลิปนี้บ่าวแอมโลทงกศิลาท่านผู้ชมไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยครับ แต่อย่าหันเพิ่งไปไสครับ FC บ่าวแอมโลทงสิพาไปเบิ่งของดีครับมีของดีมาฝาก FC ครับไปรับชมกันครับ บ่าวแอมโลทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
อันนี้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้ เรื่องการงานหาเรื่องอบต.นายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐาน1 2 3 1 2 3รูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็น9ครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับแล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุ
ครับ